สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับผ่านสงกรานต์มาแล้วผมเชื่อแน่ว่าพวกเราได้มีโอกาสพักผ่อนบางท่านไปเยี่ยมญาติบางท่าน ประชุมครอบครัวและก็ไปพักผ่อนร่วมกันกับครอบครัวบางท่านก็มีภารกิจพิเศษมากมายหลายอย่างครับ ผมเองนั้นก็ต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ของลูกที่จะดูแลคุณแม่แล้วก็อาอีซึ่งเป็นคุณน้าพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้มีโอกาสพบกันหลังสงกรานต์ในหัวข้อที่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริง ถ้าถามว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร ผมขออนุญาตยกตัวอย่างชีวิตของดาวิดครับ ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อหกถึงข้อที่สิบสาม โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเขาเหล่านั้นมาถึงซามูเอลก็มองเอลีอับพร้อมกับคิดว่า คนที่พระผู้เป็นเจ้าจะเจิมอยู่เบื้องหน้าพระองค์แล้วอย่างแน่นอน แต่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับซามูเอลว่า อย่ามองแต่เพียงร่าง ที่ปรากฏให้เห็นหรือดูความสูงของเขาเพราะเราไม่รับเขา พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เห็นเหมือนกับมนุษย์เห็น มนุษย์มองสิ่งที่ปรากฏให้เห็นแต่ภายนอกแต่พระผู้เป็นเจ้ามองที่จิตใจ และเจสซี เรียกอาบีนาดับมาและให้เขาเดินผ่านหน้าซามูเอลและซามูเอลพูดว่า พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เลือกคนนี้เช่นกัน เจสซีก็เรียกชัมมาให้มาเดินผ่านหน้าและซามูเอลพูดว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เลือกคนนี้เช่นกัน เจสซี ให้บุตรทั้งเจ็ดของเขามาเดินผ่านหน้าซามูเอล ซามูเอลพูดกับเจสซีว่า พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เลือกบุตรทั้งหมดนี้ ครั้นแล้วซามูเอลพูดกับเจสซีว่าบุตรของท่านทุกคนอยู่ที่นี่หรือเขาตอบว่ายังเหลือคนที่เล็กที่สุดแต่เขากำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่ ซามูเอลพูดกับเจสซีว่า ให้คนไปพาตัวเขามาที่นี่เพราะพวกเราจะไม่นั่งลงจนกว่าเขาจะมาที่นี่ เขาจึงให้คนไปตามตัวเข้ามา เขาเป็นคนผิวออกแดงๆดวงตาเป็นประกายและรูปงาม และพระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่าลุกขึ้นและเจิมเขาเถิดคนนี้แหละ ครั้นแล้ว ซามูเอล เจิมเขาด้วยน้ำมันจากเขาสัตว์ในท่ามกลางบรรดาพี่ๆและดาวิดก็เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระวิญญาณ พระผู้เป็นเจ้า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป แล้วซามูเอลลุกขึ้นและกลับไปยังรามา พระคัมภีร์เวอร์ชันที่ผมอ่านนะครับเป็น เอ็น ที วี นะครับ New Thai Version ครับ พี่น้องครับ จุดประสงค์ที่แท้จริงของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของดาวิดนั้น แน่นอนครับสะท้อน ให้เราได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญภาวนา ว่าในแต่ละวัน เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร บางคนก็มีชีวิตอยู่เพื่อดำรงชีวิต การรับเงินเดือนในแต่ละเดือน แล้วก็หวังว่าปีหน้า ก็ขึ้นเงินเดือนอีก แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเกษียณอายุ ตอนนี้พรรคการเมืองก็พยายามที่จะเสนอว่าเราจะเกษียณอายุดี หรือไม่มีเกษียณอายุดีบางพรรคการเมืองก็เสนอว่าจากหกสิบเปลี่ยนไปหกสิบห้าดีไหม พี่น้องครับบางทีเราอาจจะได้ค้นพบความจริง ว่าการที่เราจะมีแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้าในโลกนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะจบด้วยความปลงครับหรือการผิดหวังนั่นเอง คนที่หลงทิศหลงทาง มักจะสงสัยว่า ทำไมพวกเขาจึงรู้สึกว่ามันโหวงเหวงไม่สมหวังเสียที นั่นแสดงว่าเราจะต้องกลับมาดูว่าวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกทรงเลือกเหล่านั้นเพื่ออะไร บางทีเราอาจจะได้ตระหนักถึงเป้าหมาย หลายหลายคนนะครับก็พยายามที่จะทำงานเพื่อที่จะอดออมสะสมเพื่ออนาคต นะครับหรือก้าวขึ้นสู่ระดับองค์กรด้วยตำแหน่งที่ดีขึ้น หลายๆครั้งทีเดียวเราก็บริจาคเงินหรือถวายทรัพย์เพื่อการกุศลหรือเพื่องานของพระเจ้าและแม้กระทั่งเป็นอาสาสมัครเป็นผู้รับใช้ที่โบสถ์ แต่แม้กระทั่งทำเยอะขนาดนั้น พี่น้องครับเราก็ยังรู้สึกได้ว่ามันโหวงเหวงไร้ความหมายไร้จุดหมายหรือเปล่า หลายครั้งทีเดียว หลายคนในหมู่พวกเราก็เป็นอย่างนั้น พี่น้องครับ ใครเป็นอย่างนั้น ถ้าใครเป็นอย่างนั้นหรือท่านใดที่เป็นอย่างนั้น พีความจริงวันนี้ครับก็คือเราจะต้อง ได้ยิน ได้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าว่า พระเจ้าประทานชีวิตแก่เราแต่ละคนด้วยเหตุผลเฉพาะเจาะจงครับ เพื่อรับใช้พระองค์เพื่อถวายเกียรติพระองค์ พี่นะครับผมจะพูดซ้ำอีกครั้งนึงครับพระเจ้าประทานชีวิตให้กับเราให้เราอยู่อย่างมีความหมายนั้นสำหรับแต่ละคนก็ด้วยเหตุผลที่เฉพาะเจาะจงครับเฉพาะเจาะจงมาเพราะว่าพระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์ เฉพาะเจาะจงในเราแต่ละคนครับแต่ว่ามีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อเราจะรับใช้พระองค์ ไม่มีใครนะครับพี่น้องจะพบกับความสงบภายในใจภายในชีวิตได้โดยไม่กระทบกับข้อเท็จจริงนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องค้นหาออกมาได้ว่าพระเจ้าเลือกเราเรียกเราให้ทำอะไรในการรับใช้พระเจ้าเลือกเราเรียกเราให้เราถวายเกียรติพระเจ้าอย่างไร ขณะที่สังคมโลก สอนเราครับว่าความสุขความเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆแม้กระทั่งเงินทองจะทำให้เรามีความสุข พี่น้องครับคนที่มีเงินนะเขาอาจจะหาโรงพยาบาลที่ดีๆได้หาหมอที่เก่งๆได้แต่ขอบคุณพระเจ้าเราเกิดในเมืองไทยพระเจ้าก็ประทานระบบประกันสุขภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นสปสชนะครับ สามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือแม้กระทั่งประกันสังคม หรือแม้กระทั่งบัตรทองพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเราในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราต้องขอบคุณพระเจ้า ฉันใดฉันนั้นครับการใช้ชีวิตรับใช้ตัวเอง แน่นอนครับมันก็จะพบกับความว่างเปล่าแต่ถ้าเรา ใช้ชีวิตในการรับใช้พระเจ้าพระเจ้าก็จะดูแล รับผิดชอบอารักขาชีวิตของเราตลอดไป คนที่รับใช้ตัวเอง ก็มักจะปล่อยให้ความว่างเปล่าหรือความเป็นอนิจจังนั้นเป็นสิ่งตอบแทนเพราะในที่สุดแล้วเขาจะต้องปลงไม่ว่าเขาจะมีเงินทองชื่อเสียงตำแหน่งมีเกียรติยศมีความเจริญมีความสุขภายนอกมากขนาดไหนพี่น้องครับ ก็สู้ความสุขภายในใจไม่ได้ที่เราเรียกว่าสันติสุข ความเจริญรุ่งเรืองก็เช่นเดียวกันครับใครจะสูงขนาดไหนตำแหน่งจะดีขนาดไหนมีค่าตอบแทนมากมายขนาดไหนมีเงินมากน้อยมากมากมายขนาดไหนแต่หลายคนก็ไม่มีโอกาสใช้นะครับ หลายคนก็ไม่สามารถที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งนั้นติดตัวไปได้หลังเกษียณ ชื่อเสียงต่างๆนั้นก็สะสมมาซึ่งความดี ไม่ใช่ชื่อเสียงที่เกิดจากตำแหน่งพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในโลกของเราทุกวันนี้เป็นสัจธรรม เพราะการใช้ชีวิตรับใช้ตัวเองนั้นมักจะปล่อย ให้เกิดความว่างเปล่าตามมาครับ เราเองนั้นจะต้องเอาจริงเอาจังกับการใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้า พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นไงบ้างครับ แน่นอนครับ ตอนที่เรากำลังหมกมุ่น มัวเมาอยู่กับปรัชญาทางโลกและ ความเจริญรุ่งเรืองทางโลกตำแหน่งทางโลกชื่อเสียงทางโลก มันจะไม่อยู่ยั่งยืนยงมันไม่ทนต่อการทดสอบของเวลา และเราหลายหลายคนนะครับ จะมีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ได้เดินไปสู่จุดที่เขาต้องการจริงๆในด้านฝ่ายจิตวิญญาณน่าเสียดายนะครับ หลายคนอยากจะรับใช้พระเจ้าให้เข้มแข็งตอนแก่แต่ว่าก็เสียชีวิตไปแล้วไม่มีโอกาส หลายคนก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าภาระผูกพันเกิดขึ้นมากมาย พี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตามในชีวิตนี้เรากำลังอยู่ในกระบวนการ ที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะทำตามพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า แน่นอนครับชีวิตของดาวิด เขาได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์นานมากครับก่อนที่เขาจะรับตำแหน่งจริงๆ เขาใช้เวลาหลายปีในการรับใช้พระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ฟูมฟักความเชื่อความศรัทธาฟูมฟักทักษะในการรับฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าฟูมฟักทักษะในการที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าภายใต้การทรงนำของพระเจ้า การใช้เวลาหลายปีในการรับใช้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าในสถานที่ที่ไม่มีความสำคัญใดๆมันพัฒนาเขาให้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอิสราเอล และเรื่องราวของเขาจากพระคัมภีร์นะครับทำให้เห็นครับว่าการค้นพบพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา ในการรับใช้พระเจ้าคือเส้นทางสู่ความสำเร็จสู่เป้าหมายที่พระเจ้าตั้งไว้แน่นอนที่สุดครับ ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะสรุปนะครับว่าพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งเป็นพระบิดาของเราในสวรรค์ มาจากหัวใจแห่งความรักของพระองค์ครับพระผู้เป็นเจ้าของเราทรงไว้ซึ่งความรักความเมตตาความกรุณาสมบูรณ์แบบครับไม่มีใครบอกล่วงหน้าได้แต่เรามั่นใจได้และว่าวางใจในแผนการของพระเจ้าได้และยอมจำนนกับพระองค์ในวันนี้และ อธิษฐานครับว่าขอพระเจ้าช่วยเรา ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตอยู่ในศูนย์กลางแห่งการรับใช้พระองค์ดำเนินชีวิตโดยมีพระองค์เป็นศูนย์กลางดำเนินชีวิตที่ปราศจากความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ปฏิเสธตัวเองและแบกกางเขนติดตามพระเยซูข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาพี่น้องของข้าพระองค์ในวันหลังสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่คนไทยและก็เป็นวันที่ ข้าพระองค์หลายได้มีโอกาสใช้กับครอบครัวขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้สิ่งดีเกิดขึ้นในการที่จะรับใช้พระองค์รับใช้ครอบครัวรับใช้คริสตจักร ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอมอบชีวิตของข้าพเจ้า ถวายแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งเป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยด้วย อธิษฐานกราบทูลมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องจากทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านอยากประพฤติให้ดีเพื่อรับใช้พระเยซู อยากจะบริสุทธิ์ตามเยี่ยงอย่างพระเยซู ถ้าอยากให้พระเยซูแบกภาระหนักใจของท่าน ต้องยอมทำตามน้ำพระทัย อำนาจพระองค์ทรงช่วยให้เป็นคนดีโลหิตพระองค์ทรงล้างบาปหมดราคีความรักเพิ่มล้นดวงใจจนท่านรู้ได้เป็นการดีที่ยอมทำตามน้ำพระทัย ถ้ายินดีเดินตามพระคริสต์และอยากรับเสรีภาพยอมถวายทุกสิ่งเพื่อรับความสุขแท้จริง ถ้าอยากให้พระองค์ไถ่บาปและไม่ทำผิดต่อไป ต้องยอมทำตามน้ำพระทัย อำนาจพระองค์ทรงช่วยให้เป็นคนดีโลหิตพระองค์ทรงล้างบาปหมดราคีความรักเพิ่มล้นดวงใจจนท่านรู้ได้เป็นการดีที่ยอมทำตามน้ำพระทัย ท่าน อยากมีความสุขเสมอโดยอยู่กับพระองค์หรือ แน่ใจได้หรือว่าพระองค์ทรงเตรียมล่วงหน้า ท่านยอมปฏิบัติจนสุดกำลังของท่านแล้วหรือ คือยอมทำตามน้ำพระทัย อำนาจพระองค์ทรงช่วยให้เป็นคนดีโลหิตพระองค์ทรงล้างบาปหมดราคีความรักเพิ่มล้นดวงใจจนท่านรู้ได้เป็นการดีที่ยอมจำตามน้ำพระทัย